มาครับวันนี้เราจะมาเล่นเพลงกันนะครับซึ่งสูตรนี้แหละก็เป็นสูตรของ NP นะครับซึ่งวันก่อนเนี่ยผมไปเล่นใน stream น้องกิตงายนะแล้วก็ได้ร่วมทีมกับ NP ด้วยนะครับก็ผมก็ไปจำพวก step การเข้า fight จังหวะเข้า fight อะไรพวกนี้นะ timing อะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะก็อาจจะไม่เป็น 100% นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองถ่ายทอดกันดูแล้วกันนะครับว่าอะไรยังไงกันบ้างนะ เกมนี้ก็เป็นเกมไม่ล้าง75ดาวนะครับอันนี้ก็กดกับคนดูนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เริ่มเกมก็ลากๆมานะครับพยายามฟาร์มสองกองนะ อ่ะลืมขึ้น rune ครับrune ที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยนะครับในส่วนของพลังแฝงเนี่ยเราก็ใช้เป็นพลังแฝงโล่นะครับ เวลาเล่น stream เนี่ยผมชอบลืมเปิดพลังแฝงทุกทีเลย พยายามอย่ากด skill เร็วเกินไปนะครับไม่งั้นมันจะเลือก stack ลำบากนะ เห็นหลอดเหลืองๆบนหัวไหมครับถ้ามันใกล้หมดเนี่ยก็ค่อยกด skill ก็ได้นะครับมันจะได้ stack ตีไวนะ อยู่เล่นเราครับตรงนี้ เดี๋ยวนี้เขาปิดหลังนะครับสู้เลย ตีมีมาเพื่อน เอ้ยได้อยู่นะครับตีมีได้ first blood ด้วยนะ แต่ก็ลิเลียครับปิดบาลอดได้ด้วยครับเยี่ยมเลย มาครับเกิดแล้วครับลุยกันต่อครับ กด2ทองงานนะครับแล้วก็ถอยวิญญาณมานะครับไวดี เอ้ยตีมี่นี่ตีคลิปรอเลยนะเยี่ยมเลยครับ ผมใกล้4แล้วเอาเล็กกัน มาหลอดนี่ไปสู้กับลิเลียนะแต่ว่าเลือดเขาโลมานะ ไปครับลุย อ่ะตรงนี้ไม่ได้แล้วครับปล่อยไปกัน เขาใส่ฟิกนะรอบหน้านี้เล่นได้เลยนะครับ ต้นเกมเนี่ยเราซ่าได้นะแล้วกด ulti ยัดได้เลยนะครับ แต่ว่าเกมหนึ่งดีๆนะถ้าเพนเนี่ยหมดท่าหนึ่งเนี่ยโอกาสตายโซนะครับอารมณ์แบบว่าโดดเข้าไป ulti ตามที่2นะครับแล้วหนึ่งก็จะใช้ตามต่อหรือว่าจะออกก็แล้วแต่เลยนะครับคือพลังแฝงโล่อะมันทำให้ต้นเกมเพนมันเก่งครับมันอึดไง ผมเห็นไอรอนพีนี่โหต้นเกมนี่เอา ulti ยัดอย่างเดียวเลย โอ้ข้างบนมีบวกครับ แรงขยานะ ต่อแพนด้านะครับเขายังบวกไม่เสร็จเลย เอานี้พอก่อนครับเดี๋ยวเอามังกรกัน ตีมี่ไปลึกไปหน่อยนะครับอันติผมไม่มีด้วย พยายามเล่นตาม timing ตัวเองนะครับดูว่ามี ulti หรือเปล่านะ ตอนนี้ทีมเขาเล่น low นะครับเล่นต่อเลย อย่าลืมเก็บ2ไว้ส่วนฮายานะครับ ฮายานี่เจอ2เพนบ้ายนี่จบไปแล้ว โอเคครับตรงนี้เก็บไปได้3ครับแพนด้านี่อันติไม่โดนนะ โหเรื่อยๆคนรัวครับโหแต่ว่ามาหลอดรอด ตรงนี้ก็เกมลงเดือดเลยนะครับเดี๋ยวขอตัดเข้าสู่โฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบสกิลสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับเกิดแล้วครับดูกันต่อ เล่นเพจต้องเทรดนะเนี่ย ไม่เทรดนี่ไม่รวยครับต้นเกมฆ่าได้ข้าว เอาแบบเข้าไปทีนึงได้สัก2ตัวนี่คุ้มเลย เดี๋ยวรีบขึ้นดับสั้นนะครับฟาร์มไวดี แต่ล่างนี่แพนด้าเลือดน้อยหน่อยนะครับ แท็กกลางนี่คือต้องแท็กไปชื่นใจเลย แท็กอย่างเดียว ปั๊บเปิ๊บนี่เอาช้าหน่อยก็ได้แต่ว่า คลิปเลนนี่ต้องเน้นเป็นพิเศษ โอ้เรื่อยๆครับไปดักมาลอยครับเล่นล่างบวกแล้ว เดี๋ยวสตัดก่อนนะ ไปครับลุย มาหลอดลึกมาครับเอามาหลอดก็ได้ เดี๋ยวนี้คลิปจะเข้านะครับเขาไม่น่าจะทิ้งป้อมนะอย่างนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ไหลเลย ต่อได้ครับตรงนี้ ไปลุย เฮ้ยได้อยู่ครับผม จังหวะที่ลงเขาตายปากเขาไม่อยู่เนี่ย วิ่งแบบไปซอกๆคุ้มหน่อยนะครับแล้วก็ถอยวิญญาณไหลไปนะโอกาสที่คิวสูงมากเลยนะครับ นะครับได้คลิปต่อไปเลย มาหน่อยครับตรงนี้ ตัวการคลิปดันนะครับ ดักเลย ยูเอกอยู่ตรงกลางนะครับ ไปครับลุย ดีเดียว โอ้โหไม่แตกเรียบร้อย โอ้กำลังข้างเลย และนี่ลิเลียครับเจอฮายาไล่ครับ เฮ้ยตัวยังรอดนะ
อาธานินคูคองเคียสส่งดาว 20 บาทดวงศาสตร์สิริมาบอกว่าเพนที่ห่วยมากเลยครับคุณแต่เข้าสุดมาก
แล้วนี่ครับมีคนดูชอบครับเข้าสุดเหลือเกิน โดเนทมาให้ครับขอบคุณนะครับผม ถ้าหากเห็นเมจเขาอยู่คนเดียวกันป้อมคนเดียวเนี่ยก็พยายามลองยัดดูก็ได้นะครับ คือต่อให้เราแบบพลาดตายอะไรประมาณนี้เนี่ยอย่างน้อยเราก็ได้ป้อมได้อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตะกี้เนี่ยมันติดไฟนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้ป้อมกลางนะจริงๆควรจะได้ป้อมกลางด้วยนะครับ พอเกมนำหน่อยเนี่ยก็หาเรื่องเทรดเลยนะครับ เจอหน้าใครใส่ไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> เทนี่ถ้าไปยื้อยัก เกมนำแล้วไม่ยอมเล่นเนี่ย เด็กเกมมันจะอ่อนลงครับเพราะงั้นต้นเกมต้องเล่นหนักๆเลย แล้วก็ตอนนี้ฟอยกลับมาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวชุดต่อไปจะขึ้นเป็นจอกเวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้เวลาเอา buff แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมเอาคลิปกลางก่อน ไปครับเอา buff กันเดี๋ยวผมจะเอา buff มังกรนะทีมเรานี่เล่น buff มังกรดีกว่านะครับ คือตัว burst เยอะไงครับ เล่น buff มังกรจะได้เอฟเฟกต์มากกว่านะครับก็มีพวกตัว burst ตัวโป๊อะไรพวกนี้อย่างลิเลียอย่าง มูลาดนะครับอย่างโจ๊กเกอร์นะครับอย่างเพนด้วยแล้วก็ถ้าหาได้ buff มังกรก่อนเนี่ยเราสามารถไปเอา buff dark ต่อได้นะครับ ต่อให้ติด curse ก็ตามแต่ว่ามันคุ้มค่ากว่าครับ ตรงที่ว่า เราได้ buff ที่ใช้ในการฆ่าคนมาไง buff มังกรมันจะเพิ่ม damage ที่ตีต่อฮีโร่ด้วยนะครับ อ่ะเรามาฟังนิดนึงครับตรงนี้ มี buff เดี๋ยวค่อยเล่นนะเล่นตาม timing เรานะครับ ulti พร้อม buff พร้อมค่อยเล่นอะไรมานี้นะ ตอนนี้เพื่อนเราก็อยู่ตรงกลางนะครับ เฮ้ยรอบนี้นี่เปิดไฟกันดูเลย ลอง ulti ยัดดูครับ อันนี้ก็เป็นจังหวะเข้าแบบเซอร์ไพรส์นะครับ อยู่ดีถ้าเจอก็คือได้ kill เลยประมาณนี้ ทีมเขาตั้งตัวไม่ทันนะครับเพราะว่าไม่มี creep เห็นหรืออะไรเห็นเลยนะ มาครับเข้าอีกรอบนึง ยัดอย่างเดียว เฮ้ยฮายาครับแหมต้องสวนแล้ว โอ้เลยแรงจัดเลยเนี่ย เพลงนี้ออกมาเล่นต้นเกมนี่มันเวอร์มากนะ damage เวอร์จัดเลยนะครับ ตอนนี้เรือโลก็ไปฟาร์มต่อนะครับ เลือดเต็มเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย แต่นี่ดูเลือดแรงมากเลย <laughs> รูนดู16 3 วิครับมินตีครับ แล้วนี่คุณธนินครับส่งดาวมาอีกแล้วขอบคุณนะครับ ข้างบนมีบวกนะเดี๋ยวผมดันเลล่าไปก่อนนะครับ
ธานินภูคองเคียดส่งดาว 20บาทดวงปากสิริมาบอกว่าขอเพนโหดกว่านี้อีกที่
เขาจะได้ปั่นป่วนนะ
5,555
3 คนข้างบนนะครับ และนี้ตอนนี้อยากเริ่มข้างเลยครับ 3-3 เท่ากันเนี่ยทีมเราแพ้ไฟเฉยเลยนะ ตาย2เลยนะครับ มาตอนนี้ครับจอกเอาไว้ไปแล้วครับตรงนี้ก็ยัดเลยแล้วกัน ไปยัดไม่โดนก็ skill 1ออกนะ อ้าวเรามูราดเข้าสู่ครับเรียบร้อยเลย <laughs> สงสัยโกผมตายนะ อ่ะดักกันนิดนึงครับตรงนี้ เอาไปเข้าตรงกลางเฉยอย่างนี้ผมดันเลยแล้วกัน คลิปเขาไม่มีซีซีอ่ะเราเล่นง่ายนะ แต่ด้าไม่12ครับโคโดใส่ผมเฉย ต้องจัดสวนแล้วไปครับลุย โอ้โหแล้วมาลอยครับกดซับโล่โหแตกเลยผม <laughs> แต่นี่ตอนนี้ใหญ่มีทอยแล้วนะครับอย่างนี้ประมาทไม่ได้ละ เดี๋ยวผมต้องเอามังกรไปสู้นะเสริม damage ขึ้นมานะครับ ฟันให้ทูทอยนะ ไปครับมังกรต่อเลย อ่ะก็เดี๋ยวผมชี้จุดตรงนี้ให้นิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีพูดค้างมาใน stream เนอะ คือตอนนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยเงินนำมากเลยนะครับนำอยู่ประมาณ 5,000 เลยนะแต่ว่าถ้าอาจสังเกตนะครับคือทีมเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเดินเล่น ในช่วง กลางแม่น้ำซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งทีนี้เนี่ย ทีมเรานำอ่ะเราควรที่จะบุกเข้าไปมากกว่านี้นะครับซึ่งถ้าหาก เราเล่นแบบนี้เหมือนร้อยเขาบุกเข้ามานะครับซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยครับเกมมันตามอ่ะแล้วเขาจะบุกเข้ามาข้ามแม่น้ำมานะครับคือเราต้องบุกเข้าไปนะ ถ้าสังเกตดูดีนะครับคือโรมเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเดิน ไม่พ้นแม่น้ำอ่ะอย่างเดียวเลยนะครับคือถ้าหากโรมอ่ะไม่พยายามสร้างสรรค์เกมบุกให้เพื่อนเนี่ยทีนี้เนี่ยเพื่อนก็จะเดินต่อลำบากนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหลักที่ เจอใน stream เลยนะครับก็คือไม่ค่อยมีคนกล้าเปิดไฟนะครับอาจจะโกพลาดหรือว่าเก่งอะไรพวกนี้นะ เนี่ยก็จะเดินเดินวนๆอยู่แถวๆช่วง แม่น้ำนะครับรอให้เขาบุกก่อนนะบุกก่อนปุ๊บแล้วเขาก็จะค่อยๆเข้าไปเติมประมาณนี้นะ แล้วถ้าหากเกมมันนำแบบนี้เนี่ยก็ลองบุกดูก็ได้นะครับ ต่อให้แพ้ขึ้นมาก็ไม่เสียหายเท่าไหร่ครับ โอกาสชนะมีสูงอยู่แล้วครับเพราะว่าเงินเรานำ แต่ว่าถ้าหากเราไม่กล้าบุกเนี่ยสุดท้ายปุ๊บเขาก็จะฟาร์มจน เงินเท่ากับเรานะครับ ตอนนี้ก็เห็นยุคเอโผล่มาว่าลองยัดดูนะ แต่ก็เป็นความเสี่ยงนะถ้าหากผมพลาดทีก็ ยาวเลย <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ทีมเขาตายไป2นะครับแต่ว่าทีมเราเนี่ยเลือดเต็มเกือบทุกคนเลย ก็เดี๋ยวตรงนี้บุกเลยครับ อย่างนี้ก็ตีนะครับ ไปครับเข้าอีกรอบตีมีเข้าแล้ว ไล่หมีครับ โหตัวพอมีทอยที่อึดมากนะ แต่ก็ตรงนี้ครับเพื่อเรานี่ปิดคิวให้ได้ครับ แต่ก็ตรงนี้เหลือแค่ฮายานะ น่าจะทำมาหลักนะครับแต่ว่า ป้อมใหญ่ไม่น่าจะทันนะยูเอกเกิดพอดีนะครับ ไปครับเกิดเลยครับลุยต่อครับตอนนี้อีก23วิครับก็จะเกิดครับเดี๋ยวเตรียมบัฟเตรียมอะไรให้พร้อมก่อนนะ นะครับก็จะเกิดละ ด้านนี้ดันบนมานะครับเดี๋ยวผมดักนิดนึง ได้จะตัดมาไหมตรงนี้ถ้าเขาดันต่อเดี๋ยวผมปิดเลย ไปครับจะได้แล้วครับ ไปครับปิดเลย เฮ้ยดาสวนแล้วตรงนี้ ค่าหนึ่งเวลากดใช้นี่มันจะอึดนะครับ โจกมาโจก โอเคครับไปคิวไม่ได้ครับ แล้วที่ฮายากับยาเนี่ยเพิ่งโผล่แถวๆก้อนนะครับเขาน่าจะยังไม่ตีนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมอยากได้ลูกแก้วก่อนนะครับเดี๋ยวผมดันกลางนิดนึง ก็ยังไม่ได้ลูกแก้วครับ ตัดอีกหน่อย อ่ะหาที่ซื้อลูกแก้วเลยครับ นะครับลูกแก้วมาละเล่นเลย ไปครับลุย โอ้โหใส่สุดเลย ได้เลยครับตรงกลางคลิปเข้าแล้วไปครับเรียบร้อย <laughs> โอเคครับจบเกมครับ อันนี้ผมเรียนรู้มานะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการใช้ ulti ดักทางนะครับแบบไม่ต้องงกนะแต่คิดว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะมี carry หรือ mage โผล่มานะครับก็ ulti ยัดไปเลยนะครับเล่นเหมือนแท้งแบบเลย คือถ้าเจอก็ได้ kill เลยนะครับถ้าไม่เจอก็ skill หนึ่งออกเลยมานี้นะแต่ก็จะ น่าจะไม่ใช้วิธีนี้นะครับกับตัวที่มี mobility สูงนะครับอารมณ์แบบว่าถ้าหากเราเจอคีล่าอย่างเงี้ย เราก็คงไม่กล้าเล่นแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะตามได้ไง แล้วก็ต้นเกมก็ต้องมั่นใจในความสามารถของเพนด้วยนะครับเพราะเพนต้นเกมเนี่ยมันมีพลังแฝงโล่ไงแล้วก็มีตีไว้ด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันสามารถยืน trade ได้นะครับแต่ก็อาจจะใช้เวลาในการยืน trade หน่อยนะ ก็เรียกได้ว่าต้นเกมแบบพยายามหาเล่นเลยนะครับแบบไม่ต้องคิดเลยมากไม่ต้องรอของไม่ต้องรออะไรเลยนะครับ มาถึงปุ๊บถ้าหากเกมมันยังเป็นสกอร์0-0อยู่เนี่ยถ้าบวกได้ก็บวกเลยครับหาจังหวะบวกเอาอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ roam นะครับ roam ส่วนใหญ่ที่ผมเจอใน stream นะครับก็จะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยทำเกมสักเท่าไหร่นะครับก็จะค่อนข้างที่จะเน้นที่จะป้องกันซะมากกว่านะครับคืออย่างบางทีอ่ะ เราพยายามเปิดไอเทมร้านค้ามาดูนะครับว่า มีเงินเท่าไหร่นะครับว่าเงินเรานำไหมอะไรไหมนะครับทีนี้เราก็ตัดสินใจบุกได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งอย่างในเกมนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าทาง เตมี่ไปเลี้ยงโจ๊กเกอร์ช่วงกลางเกมค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยเปิดจังหวะ fight เพื่อนสักเท่าไหร่นะครับก็หลังจากกลางเกมมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเน้นตั้งรับเดียวเลยนะก็จะเห็นได้ว่าทางสกอร์ของทางโจ๊กเกอร์เนี่ย ก็ไม่มี kill เลยนะครับจาก damage น้อยด้วยนะครับ แต่ก็ตรงนี้บอมก็เข้าใจครับเพราะว่า เจอบ่อยมากใน stream นะครับก็เดี๋ยวอาจจะเน้นเนื้อหาตรงส่วนนี้เยอะหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจะ สอนวิธีเล่น roam ในหลายๆแบบดูแล้วกันนะครับคือตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า roam อ่ะติดนิสัยในเรื่องของ การตั้งรับมากเกินไปนะครับลองพยายาม เพิ่มความสามารถในการบุกขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอเน้นเรื่องตำแหน่ง roam ตำแหน่งเดียวก่อนแล้วกันนะครับตำแหน่งอื่นเดี๋ยวก็ค่อยๆตามมาแล้วกันนะตรงนี้ปรับ roam ก่อนนะครับมี roam ดีก็เล่นง่ายครับจริงๆอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!